สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Anime Last Stand นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบนี้กันนะครับผม และมาดูวิธีการฟาร์มเพชรยังไงแบบให้ได้เยอะ แล้วก็ไวภายใน 5 นาที และคุ้มกว่าไปเล่นด่านไม่มีวันสิ้นสุดนะครับผม แถมฟาร์มได้เยอะและไวด้วยนะครับผม แต่ว่าคุณต้องขยันเล่นนะครับผม คุณจะได้เพชรเยอะขนาดนี้นะครับผม อันที่จริงนะครับผม ที่ผมเก็บเพชรเยอะๆ เพราะแค่อย่างเดียว ผมอะดวงเกลือแล้วครับผม กว่าจะได้ตัวดีอะโหแบบท้ายๆอะได้ตอนท้ายๆอะคือดวงผมแบบไม่มีเลยไม่ติดคิอะไรเลย ดวงแบบโอกาสแบบ001อะเปอร์เซ็นต์อะกว่าจะได้ตัวดีๆนี่แบบว่าโอ้โคตรยากเลย ขนาด legend ยังได้ยากเลย mythic ยังแถมยังได้ยากพอกันเลย คุณไปดูไอ้คลิปไอ้นี่ดิ คลิป Toilet Tower Defense อะไอถึงแสนสุ่มได้หรือไม่อะไรเงี้ยเนี่ยกว่าจะได้ตัว mythic อะมันได้ยากมากเลยอะกว่าจะได้ godly อะโหโคตรยากอะคือแบบผมไม่ไว้ใจตัวเองอะเพราะงี้แหละทำไมผมอยากเก็บเพชรเยอะๆหรือเก็บเหรียญเยอะๆเพื่อไปสุ่มอะไรอย่างเงี้ย ไม่พูดมากทำเพลงอะไรแล้ว เราก็ไปเล่นกันเลยนะครับผม let's go ผมใช้ unit story ใช้แค่อูริวกับจีนอสนะครับผม แล้วก็ Speed Wagon นะครับผม ผมแนะนำไฮไลท์เลยก็คือตัวอูริวนะครับผม คือผมไปสุ่มไอเนี่ย เทคนิคหลังไมค์ใช่ไหมครับ ก็ดันมาได้ไอสิ่งนี้ครับผม นั่นก็คือออซินนะครับผม มันจะช่วยทำให้ตัวละครของเรานี้เก่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับผม ขนาดเป็นตัว regen นะ ตัวนี้ผมแบบลองเล่นดูนะ โคตรเก่งเลยอะวงแบบโคตรกว้างมากอะคือแบบโอ้ my god นี่มันอูริวที่เรารู้จักใช่ไหมเนี่ย คือมันเก่งกว่าไอตัว meta อีกนะเนี่ย ตรงใน story เนี่ย แต่ว่า damage มันก็ต่างจากไอตัว mythic นะครับผม ผมบอกเลย ตัวเนี้ยอัพถูกกว่า Genos อีกครับผม แต่แค่ damage ต่างกันนะครับผม ผมบอกเลย ท้ายเกมนี้ผมอัพอูริวอย่างเดียวเลยนะครับผม จีนอสอ่ะผมจะไม่อัพเลย เพราะว่าผมวางจีนอสวางได้แค่ต้นเกมเท่านั้น ไม่มีการอัพจีนอสแต่ผมอัพเน้นอูริวมากกว่า เพราะอูริวอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเงินช่วยฟาร์ม อย่างเช่น Speed Wagon อ่ะไม่ต้องวาง Speed Wagon เลย แค่คุณมีอูริวอ่ะแค่นี้แบบ รอเงินเก็บเว็บไปเรื่อยๆอ่ะอัพไปเรื่อยๆแค่นี้แบบตัวนี้ก็ฟูลแล้วอ่ะ ผมบอกเลยตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมีตัววางเงินก็ได้แค่นี้ตัวนี้ก็เก่งแล้ว เราก็อยู่ในด่านหมู่บ้านทะเลทรายนะครับผมเนื้อเรื่องของนารูโตะนะครับผม เป็นโหมด Nightmare นะครับผม โหมดนี้ผ่านง่ายอยู่นะครับผมเพราะว่า มอนอ่ะแบบว่ามันเลือดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกครับผม ไม่เท่านาเมกหรอกครับผม เพราะเลือดไม่ค่อยเยอะ เราแบบผ่านชิวๆสบายๆ ผมวางแค่อูริวเท่านั้นนะครับผม อูริวอ่ะข้อดีของมันก็คือ อัพ ถูกมาก ไม่จำเป็นต้องวางตัว Speed Wagon เลยนะครับผม เพราะว่าตัวมันแบบ ต้นเกมอ่ะมันโหดอยู่แล้ว แต่ว่า damage ต้นเกมแบบมันไม่แรงเท่ากับ Genos นะครับผม ตัวนี้ผมแบบว่าไว้ใจได้วางแบบชิวๆสบายๆเลยวางแค่ตัวเดียวก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องวางแบบเยอะอะไรขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าเรามี พลังแฝง ออซินนะครับผม ไอสิ่งนี้ทำให้ตัวละครแบบเก่งขึ้นกว่าเดิมอย่างเนี้ยขนาดตัว regen นะ มันยังเก่งขนาดนี้เลยอ่ะ กูแบบคนแบบ สุ่มได้เนี่ยถือว่าโชคดีมากเลยนะ เพราะฟาร์มแบบดีมาก ไม่ต้องไปอัพอะไรแบบจุกจิกอะไรมากมายอะไรเงี้ยโหแบบผมแบบโคตรชอบเลย ต้นเกมแบบ วางได้เลยอ่ะวางได้เลยอ่ะแค่500กว่าบาท แต่ก็เสียเปรียบแค่ ราคามันจะแพงกว่า Genos อีก แต่ถือว่าเป็นตัวแบบ สุดยอดมากครับ คือผมชอบแบบ ตัวไหนก็ได้ที่แบบวางต้นเกมแบบ วางต้นเกมไว้แบบยิ่งดีเลยอะ อัพอูริว ตันแล้วนะครับผม damage ก็ 27,000 damage นะครับผม ระยะการยิง 62 ความเร็วโจมตี 41 จุด ขออภัย 431 S นะครับผม แปลโอ้โหแบบตัวละครนี้ตีเร็วมาก ตีเร็วมากอ่ะขนาดอัพแบบท้ายเกมนะโหทุกอย่างดี แต่ damage ก็ พอรับได้นะ ถ้าแบบ damage มันแรงกว่านี้ถือว่าตัวละครนี้แบบ regen แบบมันโกงเกินไปอ่ะ <laughs> ก็ไม่ดีใช่ไหม แล้วก็เล่นแบบนี้จบแล้วนะครับผม จบภายในแค่5นาทีเองนะครับผม ปะเราก็จะไปลองเล่นด่านอื่นกันบ้างนะครับผม let's go โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ ด่าน อะไรอ๋อด่านดาวนาเมกนะครับผมด่านเนื้อเรื่องดราก้อนบอลนะครับผมผมจะวางตัว จีนอสตัวแรกก่อนนะครับผม และ เกมที่2หรือท้ายเกมเราไม่ต้องอัพจีนอสนะครับผมเพราะเรา ใช้ได้แค่ ตัวต้นเกมเท่านั้น แต่เราจะอัพตัวอูริวแทนนะครับผมทำไมผมต้องอัพอูริวเพราะว่าอูริวอ่ะมันอัพตัวละคร ง่ายมากแล้วก็ ราคาถูกด้วยครับผมไม่จำเป็นต้องวางตัววางเงินที่ผมเคยย้ำไปแล้วใช่ไหมนะครับผม เราอัพแค่อูริวก็พอนะครับผม รอจนกว่าจบเกมแบบนี้นะครับผม ผมบอกเลยมีแค่อูริวผ่านด่านนี้สบายๆแล้วโหมด Nightmare นะครับผม ผมแบบจะพูดไงดีตัวแบบ มันเกิน mythic อ่ะมันเก่งเกินไปอ่ะ แบบวงแบบมันกว้างมากอ่ะ แต่ถึงแม้สู้ damage ของตัว mythic ไม่ได้แต่ตัวนี้แบบ โคตรเจ๋งเลยอ่ะ เป็นตัว regen แบบโคตรเจ๋งอ่ะพูดตรงเลย เจ๋งมากๆอ่ะ ขนาดใส่แบบ เทคนิคอ่ะ แบบนี้แบบโอ้โห ผมอยากถ้าเป็นจีนอสนะถ้ามีพลังแฝงอันเนี้ยมันจะโหดขนาดไหนอ่ะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันอ่ะ ผมบอกเลย เจนอสอ่ะเป็นตัวที่เก่งมากๆอ่ะถ้ามีพลังแฝงอันนี้นะครับผม วงมันจะกว้างกว่าเดิมอีกนะจีนอสอ่ะวงจะกว้างมากเป็นตัวที่แบบโกงอ่ะโกงกว่าอูริวอีกอ่ะ ผมก็อยากได้เหมือนกันนะ แต่ต้องใช้ดวงอีกแล้ว ดวงนี้ไม่เคยคุยกับผมดีๆเลยสักครั้ง ไม่ดวงดีแบบไม่ตรงปกอ่ะ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็เล่นด่านนี้จบแล้วนะครับผมเราได้250 เจมนะครับผมใช้เวลาแค่5นาทีเองนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบาย